สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับพวกเราร้านเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองนะพบกับผมหมูเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองนะเพื่อนๆนี้แดดดีมาพร้อมกับ เป็นไง วันนี้ใส่เสื้อสีดำใช่ไหมมากับรถดำๆดุๆนะเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามาพร้อมกับเจ้าเขาเรียกว่า Softail Lowrider นะหรือว่า Harley Davidson ตระกูล Softail นั่นเองนะเพื่อนๆอันนี้คือ เพื่อนๆดูแจ็คนะดู Sun Off เนี่ย ตัวเนี้ยผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะ ขับสไตล์นะครับผมหล่อๆเลยครับคันนี้ตัวนี้นะครับผม Lowrider นะครับโมเดลปี 2019 เป็นไง ลองมาดูใกล้ๆก่อนว่าของแต่งเต็มแค่ไหนนะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดแล้วอยากจะฟังเสียงเลยอะดูดิ นี่ให้ดูแบบแวบๆไหมแวบๆแวบๆแวบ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 เป็นไง โอ้โห ดูแล้วอยากให้ฟังเสียงเลยอะ เอ็กว่าสวยไหมเต้คันเนี้ย
สวย
โอ้โหเหมือนแจ็คเลยนะ
ซุ่มนะคันเนี้ย
คันนี้นี่ซุ่มๆนะบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆบอกว่าคุ้มแน่นอนคันนี้นะผม มาเริ่มด้วย <coughs> เขาเรียกว่าปลอกแฮนด์ดีกว่า เป็นไงปลอกแฮนด์ PM Performance นะปลอกแฮนด์ PM ดูโลโก้ข้างๆดิ หนึบหนับเลยนี่ สวยงามนะเพื่อนๆมาพร้อมกับ ชุดหน้าก่อนแล้วกันเราไล่มาตั้งแต่ชุดหน้าดีกว่าชุดหน้าเนี่ยโม่งเขาเรียกว่าทรงMemphis นะนี่ขับสไตล์หล่อๆนะชิวสูงนะเพื่อนๆ ตามด้วยปลอกแฮนด์ PM นะโอ้โหหล่อๆ พร้อมกับชุดตุ๊กตาแฮนด์ มาแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ชุดแฮนด์เป็นของ FM เป็นไง FM ดูโอ้โหโลโก้สวยงาม แหม โอ้นี่เก็บสายมาเรียบร้อยโอ้โหถักสายสวยๆเลยนะงานดีนะเพื่อนๆพร้อมกับไฟเลี้ยวจิ๋วนะเพื่อนๆคู่นี้นึงหลายพันนะเห็นจิ๋วๆอย่างนี้นะเล็กพริกขี้หนูเลยเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่ามันเล็กพริกขี้หนูยังไงนะเพื่อน ไอ้ไฟเลี้ยวแค่เนี้ยเนี่ย หลายพันนะเห็นอย่างนี้นะหลายพันนะ ไม่ใช่ตัว100-200นะเพื่อนหลายพันนะ โอ้โห มาพร้อมกับชุดข้างดีกว่า มีกันล้มแบบ หัวหุ้มนะโหสวยเลยคันนี้ ยังไงเป็นลายแบบลายสายฟ้าโอ้โหดิ โลโก้สายฟ้าเพื่อนๆ กรองอากาศ Arlenness โอ้ยมองไม่ชัดเลยดูใกล้ๆดินี่ Arlenness นี่มีเพจโลโก้อยู่ตรงนี้นี่โอ้โห สวยสวยเลยแม่ มีท่อมีกองนะกล่องจูนนะผมมีครับผมแล้วก็ท่อของ Bassini นะเพื่อนๆกล่องจูนรู้สึกจะเป็นของ Fuelpak นะ ท่อ Bassini ลั่นๆเลยนะผมแล้วก็เห็นไหม ปกติมันไม่ดำนะใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดำๆนี่คือเขาต้องทำอะไรมาเนี่ย โอ้โหดำ
ทำเครื่องมา
โอ้โหทำ cam ดิ
แคมอะ
ใส่ชุด cam แต่งนะเพื่อนคันนี้นะผมชุด cam แต่งมาของ S&S นะ cam แต่ง 475 เป็นไงของ S&S โอ้โห ชุดนี้ก็หลายหมื่น
เฮ้ย
เบาะนะครับ
อะไรเนี่ย
เบาะนี่เขาเรียกกระต่ายเด้ากันนะของสมทรงคัสตอมนะเพื่อนๆเป็นไงขับสไตล์เลยจิโกกระต่ายเด้ากันกระต่ายตาแดงด้วยนี่โอ้โห พร้อมกับชุดท้ายนะเพื่อนๆชุดไฟท้ายเนี่ยเป็นของแต่งนะของตัวโลเอสนะผมปี 22นะครับของตัวโลเอสเป็นไงไฟจะเป็นแบบออก smoke นิดนึงนะสวยเลยแล้วก็ชุดขาเยื้องป้ายทะเบียนนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับ มีขาเยื้องป้ายทะเบียนด้วย จัดได้ว่าหล่อเลย นะ เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่า โอ้โหไฟจิโก้ขึ้น เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ 13,900 กิโลนะโอ้โหหล่อๆเลยคันนี้นะครับผม เพื่อนๆรู้รายละเอียดของแต่งกันไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปอยากฟังเสียงกันใช่ไหมอันนี้แหละผมบอกว่าดับไม่ดับแน่นอนของแท้ ของแท้ ออกมาเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกเลยนะ ออกเป็นลูกเป็นลูกเลย หล่อๆเลย เป็นไง
ไหนเลี้ยวอะไฟเลี้ยวมันยังไงอะ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนี่นี่นี่เป็นไงเล็กพริกขี้หนูไหม แสบตาเลย แสบตาเลยเอ้าเดี๋ยวผมจะมาลองคร่อมให้ดูนะเพื่อน โอ้ย หล่อไหมหล่อไหม แจ็คไหมเพื่อนๆเหมือนแจ็คไหม ลองมาฟังเดินเบาเพราะดิโอ้โห เพราะจริงอันเนี้ย นี่คือ ไม่อยากเปิดคันเร่งแรงนะเพื่อนเพราะว่าเกรงใจสถานที่นะเพื่อน ก็ คันนี้จัดว่าหล่อจริงๆนะ คันนี้นะครับ แรปสติกเกอร์สีดำมาคาดถังด้วยนะครับดำๆเลยหล่อๆนะครับสีปกติมันจะเป็นสี แดงน้ำเงินมั้งเพื่อนๆแต่นี้คือแรปดำมาเพื่อที่อยากให้รถดูดีนะเพื่อนๆให้รถดูหล่อ
เก็บดำ
ไม่ใช่เก็บดำเขาเรียกว่าเคลือบสติกเกอร์แรปสติกเกอร์ถ้าเกิดไม่ชอบลอกออกได้เลย หล่อดูซ้ายขวาดิ ลองมาดูซ้ายขวาดินี่เป็นสติกเกอร์เกรดดีเลยนะนี่ถ้าไม่ชอบนี่เราลอกออกได้เลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าทับลายเดิมไปทับโลโก้สีน้ำเงินสีแดง ใช่ ก็คือถือว่าหล่อคันนี้สำหรับใครนะเพื่อนๆที่สนใจเจ้าคันนี้นะผมตัว Softail Lowrider ของแต่งแน่นๆแบบนี้พร้อมชุด cam s&s 475 คันนี้นะผมทางร้านเราขายอยู่ที่ 789,000 บาทนะเพื่อนๆ 789,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้สดได้นะเพื่อนสำหรับใครนะผมที่สนใจให้ไวเลยนะ Softail ตอนนี้กระแสกำลังมาใช่ สำหรับใครนะผมที่สนใจติดต่อ 092-249-8978 นะผมหมูเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองยินดีรับสายเพื่อนๆ24 ชั่วโมงนะเพื่อนผมบอกเลยว่าไปไวแน่นอนดูดิโอ้โหหล่อจริง อยากเก็บไว้เลยมีพักเท้าคนซ้อนให้ด้วย ไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาแบบเจ้า lowrider คันนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ